เดี๋ยวเรามาโกนขนกันดูนะครับว่าจะเข้าไหมนะครับ ขนก็ไม่มีครับเดี๋ยวลองโกนหนวดดูนะครับ ครับก็โอเคนะครับเข้าหนวดแล้วนะครับนี่นะครับ นี่ครับก็ติดมีดอยู่นะครับ นี่ครับแหว่งไปเลยครับ ก็ไม่กล้าโกนมากครับกลัวเข้าหน้าครับเสียวครับ สวัสดีครับ พบกับหนุ่มโรงงานพาหม่วนอีกเส้นเคย ครับ วันนี้ก็มาว่ากันด้วยเรื่องมีดนะครับ มีดไม่คมนะครับเราเอาไปฟันแล้วไปตัดอะไรนะครับ ก็จะทำให้เราหงุดหงิดนะครับ รำคาญเบื่อตัดยังไงก็ตัดไม่ขาดมีดไม่มีความคมนะครับ ซึ่ง เราก็จะมาดูนะครับ ว่าเราจะลับมีดยังไงให้เขาคมนะครับแล้วมาเลือกดูหินหินลับมีดนะครับ นี่ครับเราก็จะมาดูมีดก่อนนะครับ แบบนี้นะครับก็ เราก็จะดูความคมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยคมนะครับ ถ้าเราดูด้วยตาเปล่าเราก็จะมองเห็นนะครับ เราตั้งตรงๆก็จะมองเห็นรอยขาวๆนะครับ หรือรอยยุบรอยบิ่นของมีดนะครับ แบบนี้นะครับ และหินลับมีดเราก็จะมีอยู่สองหน้าด้วยกันนะครับ นี่นะครับก็จะมี หน้าที่หยาบนะครับ และก็หน้าที่ละเอียดนะครับสองหน้านะครับเอาไว้เพื่อ หน้าที่หยาบนะครับคือเราเอาไว้รับตอน มีดเรา มีรอยบิ่นหรือรอยยุบนะครับ เราก็ใช้ฝั่งที่หยาบนะครับรับได้เลยนะครับ ส่วนฝั่งที่ละเอียดนะครับเราเอาไว้เก็บคมอีกรอบนึงนะครับสามารถทำให้คมมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็จะเอามีดมาลองให้ดูก่อนนะครับว่าเขาคมไหมครับตอนนี้ก็ไม่คมนะครับเราจับก็ไม่คมนะครับ ซึ่งก็เราจะ เอามาลองปาดขนดูนะครับว่าจะหลุดไหมนะครับ ขนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับนี่นะครับ ก็ไม่ขาดนะครับเส้นนี้นะครับก็ ขอโทษด้วยนะครับที่ลองกับขนนะครับไม่รู้จะลองกับอะไรครับ เดี๋ยวเราไปลองไปรับกันดูครับ แล้วก็มาชุบน้ำก่อนนะครับ อันดับแรกเราก็ลงหินหยาบเลยนะครับ วิธีการลับก็คือ เรานอนมีดนะครับให้ ต่ำที่สุดเลยนะครับ เกือบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับยิ่งต่ำยิ่งคมนะครับ เทคนิคจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับวางต่ำสุดๆไปเลยนะครับ ถังมาวางก็สะเทือนหน่อยครับ ครับ มีดเราไม่ทื่อมากเราก็มาจับดูนะครับว่าคมหรือยังครับ สักหน่อยนะครับ อย่าลืมนะครับเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับ ตะแคงมีดให้สุดๆเลยนะครับ ครับเราก็มาดูนะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่าคมมีดเป็นแบบไหนก็จับดูนะครับว่าเขา จะมี แบบหยาบๆแล้วก็ดูดมือไหมครับนี่ก็หยาบๆดูดมือแล้วนะครับ ไม่งั้นเราก็เอามามองดูด้วยตาเปล่านะครับ ว่าเราเห็นรอยขาวๆหน้ามีดไหม ถ้าไม่มีก็ถือว่าคมแล้วนะครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนฝั่งใช้ฝั่งละเอียดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับวางมีดร้อยเกือบร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับ ฝั่งละเอียดนี้ก็คือ ช่วยเก็บคมนะครับให้คมมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับ ผมก็จับดูแล้วว่า เขาคมแล้วนะครับ เราก็ใช้ นิ้วดันขึ้นนะครับ ว่าเขาติดอะไรไหม ถ้าไม่ติดอะไรถ้าลื่นก็แสดงว่าเขาคมแล้วนะครับ ถ้าใครสังเกตไม่เป็นนะครับ ตอนนี้เขาก็คมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ตัดขนกันดูใหม่นะครับ ครับก็นี่นะครับเดี๋ยวผมขอ เช็ดสไลด์แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับก็ได้มาแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาโกนขนกันดูนะครับว่าจะเข้าไหมนะครับ ขนก็ไม่มีครับเดี๋ยวลองโกนหนวดดูนะครับ ครับก็โอเคนะครับเข้าหนวดแล้วนะครับนี่นะครับ นี่ครับก็ติดมีดอยู่นะครับ นี่ครับแหว่งไปเลยครับ ก็ไม่กล้าโกนมากครับกลัวเข้าหน้าครับเสียวครับ ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้น คุณผู้ชายก็ไม่ต้องกลัวเมียอีกต่อไปแล้วนะครับรับมีดได้คมเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับแล้วเรามาพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ